0634366825 นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ครับท่านผู้ชม ค่าจัดส่งนะครับ 49 บาทมาเหมานะครับ ใครซื้อครบ 500 จะส่งฟรีกันไปเลยนะครับ จัดส่งนะครับไปรษณีย์ไทยแบบตะกร้านะครับ แบบตะกร้าเลยท่านผู้ชม มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะครับ วันนี้แบบราคาเบาๆราคาแบ่งปันกันเลยนะครับ ต้นนี้นะครับต้นแรกนะครับพรหมพิมาน มีลูกน่าจะเป็นอัปสรสวรรค์นะครับนี่ นะครับ พรหมพิมานนะครับ ต้นนี้นะครับ59 บาทท่านผู้ชมสวยมากนะครับ แสงมาเริ่มแดดเริ่มมาแล้วนะ ต้นนี้ใหญ่มากนะครับ น้องชื่อว่านางรากสดนะครับ มีหัวแล้วนะครับ เพราะว่าน้องมีหน่อแล้วนี่ครับ นางรากสด79 บาทนะครับ ฤาษีมงคลมีหน่อแล้วนะครับ ฤาษีมงคล69 บาทครับ นายทองเหม็น49 บาทครับผม นี่ครับ นายทองเหม็น วันนี้อยู่ในกระถาง5นะครับแล้วก็กระถาง6นะครับ พระนางสุรสวัสดีนะครับ59 บาทนะครับ พลอยเมืองเพชรนะท่านผู้ชมนะครับ พลอยเมืองเพชรน้องสวยมากนะท่านผู้ชม พลอยเมืองเพชรนะครับ149 บาทนะครับ พันดาวนะท่านผู้ชมพันดาว59 บาทครับ เพชรบ้านปทุมนะครับ69ครับ ตัวนี้สวยมากๆครับน้องชื่อนารีสยามนะครับ กับสุดปรารถนาเนาะนี่ครับตัวเล็กๆเนี่ยนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสุดปรารถนานะครับ69 บาทนะครับสวยมากๆเลย69 บาทนะครับ นางมณโฑ2ต้นคู่นะครับ59 บาทนะครับ ต้นนี้ก็2ต้นคู่ครับน้องชื่อว่าไก่เจ้าเล่ห์นะครับ สวยมากๆครับ โอ้โห ตัวนี้ น้องชื่อว่าธาตุบางแก้วนะครับ มีหัวนะครับ3ต้นเลยนะขออยู่ที่89 บาทนะครับธาตุบางแก้ว พญามจรินนะครับ69 บาทนะครับสีชมพูสวยเลยนะครับ หนุมานสืบมะค่า69 บาทครับ 2ต้นคู่เลย ใครชอบบอนกลมๆนะครับ ใบน้องจะกลมแบบนี้เลย เป็นลูกไม้นะครับท่านผู้ชม69 บาทนะครับสวยมากตัวนี้ รัตนสยาม59ครับ กิติมาเจนจิรา59 บาทนะครับ น้องแบงค์ชอบนะสวยดีนะครับตัวนี้ ปีศาจแดงนะครับใบลูกตาลเลยนะครับ150 บาทนะครับ กอเกตนะครับ กอเกต69ครับ น้องแบงค์ชอบต้นนี้มากเลยนะครับต้นนี้น่าจะมี3ต้นแล้วก็มีหัวด้วย นะครับ ตอนแรกต้นนี้ต้นใหญ่เนาะน้องชื่อว่าจุฬาลงกรณ์นะครับสวยมากนะครับ จุฬาลงกรณ์นะครับ89นะท่านผู้ชมเป็นต้นใหญ่แต่เขาแบบ ทิ้งใบนะครับก็เลยเหลือต้นนี้เขาก็เลยขึ้นมาสวยมากแบบนี้นะครับจะเป็นชมพูนะครับ89 บาท ง้ากวนอูนะครับ กับ น่าจะเป็นนางไหมแผงนะครับ เป็นกอเลยนะท่านผู้ชมกอละ79ครับ เพชรมณฑลนะครับแบบกอนะ กอละ79 บาทเท่ากันดูกอครับ ใบน้องจะแปลกๆแบบนี้นะครับนี่ เศรษฐีพล้านปราสาททองนะครับ69ครับ ตีเพชรนะครับมี2ต้นคู่นะครับเอาไป69 บาทครับ แล้วก็ เขื่อนป่าสักนะท่านผู้ชมนะครับ เขื่อนป่าสักต้นนี้ขออยู่ที่79ครับเป็นต้นที่แข็งแรงมากท่านผู้ชมเลี้ยงนอกตู้ ด้วยนะครับท่านผู้ชมสีแดงใบแดงเลือดหมูนะครับ5ใบแล้วนะท่านผู้ชม แข็งแรงมากนะครับ หงดารุณนะครับ2ต้นคู่59 บาทครับ แล้วก็นางสวาหะนะครับ นางสวาหะขออยู่ที่79นะครับสวยมากท่านผู้ชมดู จะเป็นสีขาวจุดข้างในเป็นสีชมพูนะครับแล้วที่สำคัญมีต้นที่1ต้นที่2 3ต้นนะครับ เนี่ยหัวกำลังขึ้นมาเป็นหัวครับ79 บาทโอเคนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแบงค์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปกับภาพบอนสีจุฬาลงกรณ์นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับสวัสดีครับ